ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะ ค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยมาฝากนะคะ จะมีฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะคะ 24 พ.ค. 65 เนาะ ค่ะ เมื่อวานก็เข้าไป 2 นอยเนาะ ไอ้นอยพิเศษแล้วก็นอยปกติ แต่นอย VIP ไม่เข้านะเมื่อวาน วันนี้แอดให้วิ่ง 4 นะคะ 5 4 6 4 7 4 แล้วก็ 6 5 5 7 แล้วก็ 6 7 เนาะ 3 ตัวนะคะ 6 5 7 6 5 4 แล้วก็ 5 7 4 สำหรับแนวทางฮานอย 24 พฤษภานะ วันอังคารเนาะ วิ่ง 4 นะคะ 5 4 6 4 7 4 6 5 7 5 แล้วก็ 6 7 เนาะ 3 ตัว 6 5 7 6 5 4 แล้วก็ 5 7 4 นะคะ ค่ะ ท่านใดที่อยากได้แนวทางปังๆ อยากได้แนวทางหวยทุกวันนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ID นี้นะคะ 056542355 หรือท่านไหนที่อยากได้เว็บแทงหวยที่จ่ายจริง จ่ายเยอะ เดี๋ยวแอดจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ค่ะ ใครที่เข้ามาวันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ